สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ วันนี้เราก็ คลิปนี้เราก็มาดูอ่านี่เขาเตรียมขุดมันนี่ก็ปั่น อ่าเขาตัดต้นมันไปแล้วนะฮะนี่ดูเงา ใหญ่นะครับเนี่ย เป็นแตกเลย อันนี้เป็น มันพัน แวคซี่นะครับ อันนี้จะเป็นมันลิขสิทธิ์นะฮะ จะปลูกมั่วๆเหมือนเราปลูกทั่วไปไม่ได้นะฮะต้องขออนุญาต ต้องมีที่มาที่ไป เอาพันธุ์มาจากไหน จะขุดก็ต้องไปติดต่อโรงแป้งก่อนนะฮะ ราคาจะสูงกว่ามันธรรมดาทั่วไปนะฮะ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ตัดต้นนะฮะ แต่อันนี้เขาตัดพอแล้วอันนี้ก็จะปั่นทิ้งเลยนะฮะเอารถปั่น ปั่นต้นทิ้งเลย คือพอแล้วพันไม่เอาแล้ว นะครับอันนี้เรา เดี๋ยวผมจะพาไปดูเขาเขาไถแล้วจะ ไล่เก็บกับไล่เฉาะหัว อีกสัก ครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นรถแล้ว นี่ครับก็ไถเอาไว้นะฮะ เดี๋ยวดู ใหญ่ไหมเงาใหญ่ไหม โอ้โห นี่ครับ อย่างนี้นะฮะ ก็พอได้ฮะพอได้ ก็ไม่ถึงกระดกมาก นะครับไถกองไว้ทั่วไป ทำทั้ง เดี๋ยวเราไปดู คนโยนกันฮะ ไหนได้ยินขวดขวดตรงไหนอ่ะ เนี่ย
จัดไปหนึ่งขวด
ยิงได้ยินขวดได้ยินขวด
แต่ยาดองอันนี้ไม่เหมือนอันนั้นนะ อันนี้มันจะกลิ่นเหมือนเสือสิบเอ็ดตัว
มันเป็นยังไง เนี่ย ถ้าเสือชีวิตตัวกินได้หนูเคยกิน
แต่แต่ชื่อมันเหมือนกันแต่มัน
ที่ที่
ที่ที่เขาขายตามโหลนะมันเหม็นคาวๆอันนี้มันเหมือนเสือสิบเอ็ดตัว
ใช่ใช่ พี่แดง พี่แดงเคยกินตรงท่างอยไหม พี่ชิมมาหมดแล้วแหละ
เย็นกินเหมือนไอ้ยาดองพวกนั้นอ่ะ
โอ้โหนั่นแหละหนูกินอันนั้นไม่ได้เลยหนูโดนไปสี่กลมออกร่อนตัวมาเลยอ่ะ
กินได้สี่กลมเนี่ยนะ ป้ายาดองไม่ใช่ธรรมดาเด้
โอ้ยหนูในตัวเราเลยเนี่ย
โง่ ตายตายตาย
อันนี้มันมันขายแค่กลมละร้อยยี่สิบเอง
ใช่กลมละร้อยยี่สิบ
แต่มันเป็นกิ่งของ คล้ายๆกับไอ้ กำลังซื้อของเสือเอสตัวครับ อันนี้เหมือนไอ้พวกนั้นไอ้พวกนั้นมัน
หนูก็เลยเป็นโรคกลัวดองยาตั้งแต่วันนั้นเลย
ไอ้พวกนั้นมันออกขาวๆยิ่งไอ้พวกโดพวก อะไรยิ่งกับข้าว
มันเมาแล้วมันร้อน มันออกร้อนตัว
เดี๋ยวไปหา
มันมีอะไรมากกระทืบโลง
นั่นแหละ
เมาแล้วมัน
โดไม่รู้ล้ม
เมาแล้วมันออกร้อน
แต่มันร้อน
เออ
ตกเปี้ย
ตัวแบบ แล้วหนูเมาจนแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ
มีเป็นตากินแต่อย่างเดียวแหละ
แสดงไปกินนั้นยี่ห้ออะไรมาไม่รู้กินแล้วหลับแต่วันน่ะ
นอนจะยินที
ต้องถามพี่แดงเนี่ยกินเบียร์แล้วรับตะวัน
<laughs>
เนาะ
โอ้ยกินแล้วหลับดีเลย
พี่แดงต้องเปลี่ยนยี่ห้อนะคะ
อืม
รับเลย
เอาอันนั้นดีกว่าโดไม่รู้ล้มพี่แดง
เออ
โอ้ยิงจะรับ
จันหอมยังใช่อะไรไม่ได้เลย
<laughs>
กินมาเมื่อละ
จันหอมแค่ยังรับตะวันกินมากินดูไม่รู้ล้ม
แต่ก่อนกินแล้วกินได้พวกมันนี่แหละ
ตลาดนั่น
เลิกงานนี่ไปก็แวะตลาดนัดนี่ก็ซื้อไปแล้วเด็กกลม
รถยก
อืม
หนึ่ง
กึบแล้วเนี่ย
หนู
เอามันมีน้ำใบเตยให้ให้ไปด้วยนะเนาะ
เออมีน้ำใบเตยให้พร้อม
ไปแวะร้าน
ผมเคยกินสักทีหรอกน้ำใบเตยนะ
หนูก็
กิน
โทรหาทีไรกินเห
เลยแบบ
เมาเมาอย่างดีกันทั้งนั้นนะ
ล้าอยู่
หนูก็เลยแบบเลิกกินยาดองนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปเลยตั้งแต่ปีที่แล้วนี่ ผมไม่กินหงแทน
น้ำใบเตยมะม่วงไอ้แถม
ไปกินของแพงเลยที่นี่
ย่อมเลย
กินได้หมดแล้วของสกปรกหนูอะกินได้ทุกยี่ห้อ
กุ้งหนึ่งก็บอก
เออ
หนึ่งหน่วยแล้ว น้ำใบเตยอีกหนึ่งแก้วนะเขาเสียให้
เขามาเขามีปาร์ตี้บนรถทุกวันเฮเฮเหมือนคนบ้านนี่แหละ
เฮ้ยวันไหนหนูไม่มาก็ไม่มีปาร์ตี้นะ เงียบ
เมื่อวานเห็นเสียบมันดินทรายใครลำอยู่ ฮะ
ไหน
เมื่อวานนี่น่ะ
อ๋อแมม
มีคนลำอยู่ตัวเสียบมันดินทรายอ่ะ
แมมแมม
นู่น
เนี่ย
เดี๋ยวไปเตี้ยไอ้เตี้ยดู
เนี่ย
เจ้าหมาตื่น
เขาถึงบอกว่าเอาเป็นคนมาจากทางนู้นเหรอบอกไหม <laughs> เป็นหน้าเยี่ยมมาเลยคนทางนู้น
<laughs> บอกโอ้คนเสียบคือสบายนะลำเลยเถอะเจอดินทรายอ่ะ <laughs> เออ
เดี๋ยวดินทรายล้ำใส่เลยแล้ว
นิ่มเลย
เทียบง่ายแล้ว
เดี๋ยวไปโคโลเคว่ะ
เดินกันนิ่ม
ทำให้ออกบอกไม่ถูก
เออ
เดินนิ่มจน
รถไถเข้าใจจะไหว
คนยกร่องจะเครียดนะ
ไหนซื้อโทรศัพท์ใหม่มาดูเราจะติดตามให้
ตั้งสองคันเราเว้ย
เออ ลุงรถไถดันน่ะแกแกบอกเขาอยู่ในดง
ไม่ลงไปตกบ่อไม่ลง
เออ ยังติดตามอยู่ด้วยว่าลุงไปถ่าย <laughs> รถแมคโครอยู่
เห็นอยู่ผมเปิดดูอยู่เมื่อวาน
เออ เขาจะลงบ่อ ลึกเขาน่ะเขาไม่ให้ลง บ่อผู้ว่า เขาไม่กล้าให้ลงไปถ่าย โอ้ยคุณลงไปยังลึก สามช่วงแมคโครมั้ง
ลึกเกินเดี๋ยวก็ไม่ลง
เออ
บอกคนมีตังค์เขาไม่ให้ลงไปถ่ายหรอก
<laughs> นะบางคนก็ให้เลยเด้เขาบอกดีดีดี
ว่าผิดกฎหมาย ยกถูกหรือไม่ถูก
<laughs> ถ้าบางคนผิดกฎหมายเนี่ยมันไม่กล้าให้ถ่าย
ใช่ลงไปถ่าย
ไม่กล้าลงไปดูหรอ
ใช่
ย่านสีลมย่านเศรษฐกิจดาราก็ชอบอยู่แถวนั้นเพราะว่ามันไกลสะดวกที่ทำงาน
นุ่น เลือกเอานางเอกคนหนึ่ง
นั่งท่องเที่ยวที่อะไรเขาไง
วันนี้พวกนี้ก็เปลี่ยนคนใหม่
พรุ่งนี้เปลี่ยนคนอีกเนี่ย บาด
<laughs> นนตอนเย็นนนเมรี
อ่า เนี่ย
ทำงานใกล้พวก
ตอนนี้มันต้องเป็นนางเอกตอนเย็น
นางเอกตอนเย็นเมรี
อืม
อ้าวดูมันเด็กดูมันสวยมันหล่อกันเด็ก อันนั้นอันไหนสวยอันไหนหล่อก็ดูมันไปเด็ก
ว่างๆต้องไปถ่ายตอนนั่งเลิกงานถึงบ้านแล้ว นั่งก้งกันอยู่เนี่ย
ว้ายหนัวกระเตื้อ
เออหน่วยดุเลยแหละ
กลับบ้าน
แล้วพอเลี้ยวไปจากอ่าจากร้านขายกับข้าวอยู่ซ้ายมือเห็นนั่งกันบ่อยๆนะบ้านใครกัน นั่งหลายคนเลยแหละ
ตรงร้านขายกับข้าวตรงซ้ายมืออันนั้นก็นั่นแหละซอยบ้านนู่น
เนี่ย
ไม่
ไปที่ไรที่ไปนั่งอยู่ห้าคนหกคนนั่งอยู่นั่นแหละ
บ้านนี้ นั่นแหละซอย
เนี่ยซอยบ้าน
ใช่จ๋าหรอก
นั่นแหละ
เออ
บ้านอีนี่เนี่ยซอยบ้านอีนี่
ซ้ายมือ บ้านนี้
นั่นแหละ
เนี่ยมันยังไงวะ
เอ๊ะทำไม
จักรจันทร์บนนะ
เก็บไว้
<laughs>
อย่าหลงเข้าซอยกันแล้วกัน
นั่นแหละ ถ้าขึ้นไปข้างบนนู่นกับบ้านอีตัว
ลงเขาซอยเซ็ต
ตัวนู่นอีตัวนู่น
เนี่ย ถึงป้าป๋ายัง
ไม่ขึ้นไปทางนั่นแหละทางซ้ายมือนั่นแหละ
เนี่ย
มันจะขึ้นตามทางตามทางขึ้นไป
ตามทางไปเลยอ่า
บ้านบนนู้น แต่ถ้าไปทางตรงทางลาดยางทางสงสารเห็นไหม
อ่าอ่า
อันนั้นคือไปบ้านผมข้างบนนู้น
อ๋อ
โอ้ที่นี่ใหญ่
ไปรับน้องอยู่นั่นแหละดูตรงเขาเสด็จอ่ะตรงบ้านยายต้อย
ต้อย
อ่า
ไม่ต้อยกัน
บ้านยายต้อยอ่ะ ชาวบ้านอยู่ตรงนั้น
บ้านนี้ก้อยที่ขายก๋วยเตี๋ยว
นั่นแหละ
นี่แกขายอะไร
เอ้ยเขาขายทุกวันนี้ล่ะไป
แกบ้างแกไม่สบายแกก็
เรื่องไปพักนี้ก็เลยจะมาทำ
ไม่ให้ไปสักทีเลย
น้องก็เช่าบ้านตรงข้ามกันเนี่ยห้องแถวนั่นน่ะ เช่าอยู่นั่น น้องสองคนน่ะอยู่นั่นน่ะน้องคนน้อยกับคน
แกทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยเยอะเลย
เออ
แกเห็นไปเมื่อไรแกก็ อีนางอีนางเด็ก
ใช่
ทำไมแกบอกแกกินน้ำของคุณหน่อย แกทำให้เยอะอะเสีย ที่บอกว่ากินได้หมด กลัวคนพูดอะไรแกแกเห็นตัวน้อยอยากให้กินเยอะๆนะจะได้อ้วน
นู่นครับผ้าขาวอยู่นู่น
ผมนึกว่าคนขาดสารอาหารหรือเปล่า
จะได้บำรุงนิดหน่อย
<laughs>
โตแล้วเขาจะคุย
ไปเหี่ยวก็ยังว่าหมากระเป๋าเนาะ
นั่นน่ะ เพื่อว่าพี่แดง
แล้วเสียตั้มแล้วมีต่อท้ายอะไรคิดถึงแม่จัง
ได้ไงฉันดูนี่ฉันเป็นสางเลย
นะ
เป็นสาง
ผมบอกอ้าวทีมงานคิดถึงแม่จังอ้าว ไม่ใช่ทีมเนี่ยงานเดียวกันบอกทีมงานเดียวกันว่างั้น
มันเป็นสางโดน
นี่ที่คิดถึงลูกอย่างลูก
<laughs> อันนี้คิดถึงลูกจัง เนี่ยให้ลูกมองหน้าเนี่ยทำมันนั่นให้แล้วนะ ดูได้แล้วเด้อล่ะ
ลูกมองลูกมองหน้าก็สิว่าแล้วแม่ก็ทำงานหนักแล้ว
เออ จะให้ลูก ใช้ประหยัดว่ะ จะใช้จ่ายอะไรก็มองหน้ามองแม่ทำงานเด้อเนี่ยลำบากอยู่
มองหน้าดำๆของแม่เบิ่งนะ
<laughs> ส่งเงินมาให้แม่เบิ้ง
มีงานทำแล้วมีตังค์แล้ว
<laughs>
แม่ก็บ่มีตังค์พ่อแม่
เออเอายกเอารถอันนี้ยกนี่ถึงไหมนี่
หือ
เนี่ย
พ่อจะเอาอันนู้นพ่อจะเอานี่เหรอไม่ก็ได้
นี่จะลูกอยู่ลาวนั่นทางให้ก็เอาบ่ให้ก็เนาะ
<laughs> โอ้ยแถวนั้นเขาไม่ค่อยใช้ตังค์กันหรอก
ไปโรงเรียนบางทีก็ได้อยู่
แค่ไปโรงเรียนแค่นั้นแหละ
รถก็คนก็อ้วนบนรถรถเขาจะไม่ไหวเลยดิน่ะ
<laughs> ตาก็อ้วนหลานก็อ้วน
อ้วน อ้วนกว่ารถรถเขาจะพังแล้วตั้ม
นนเตรียม อ่ามายกขึ้นแล้วนะฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ